ำอะไรน้องมันวะ
มันเดินได้ก็เดินไม่ได้อ่ะ ต่อไปเป็น LHK แม่
เกิดการตกตึกค่ะ อันนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้านะหนูพิมพ์ในกลุ่มนี้
ดูพิมพ์
หนูพิมพ์ไปแล้วใช่ไหมหนูพิมพ์ไปแล้วเหรอ
ลูกค้าป้ายนี้ค่ะญี่ปุ่นวิวนะคะแม่กับพาราจึง
ลูกค้าส่งรีวิวกันเยอะมาก
จริงเขาบอกว่าหวานฉ่ำ
พาราเท่าไหร่
งานเปีย
เยอะมาก
อันนี้1990แม่ลูกรีวิวก็ลดอีกเหรอ
ใช่ลดไปเลยลูกดูดิอ้วน
พระเจ้าแม่
อ้วนมาก
1990พาราปกตินะคะในไลฟ์สดนี้ลูกนี้ให้ลูกเดียวไหม
เดี๋ยว
ให้ลูกเดียวแม่ให้ลูกเดียว
หมดแล้ว เพราะว่าที่เล่น1790มา3 วันติดละ
1,790 บาทค่ะ ใช่เราเล่นไปเยอะมากแม่
คาร์ดิแกนหนาบางค่ะ
ตัว
บางมีน้ำหมด
อุ้ยสีละมุนใจมาก
นี้ดูดิ แม่นางเป็นแบบว่าเปียเอยใดสวยมาก
เอาไปให้น้อง
ดูลูกค้าน่ารักเลยแหละ
ลูกค้า อันนี้แหวกหลังด้วย
น่ารักเลย
สวยมาก
แหวกหลัง แหวก
ตัวนี้ล่ะจะเป็น LH Curve
ลูกค้า
ลูกค้า
ตอนนี้เป็นงานปักค่ะ
น่ารักมาก
อุ้ย
วิน่ารักเลยอ่ะ
น่ารักเลยอ่ะ
คือละมุนบอกเลยว่าละมุนสายละมุน
จริง สีอะลูกค้าแต่ก่อนนะญี่ปุ่นนะนางจะมาแบบสีครีมน้ำตาลเนาะเดี๋ยวนี้แอบมีชมพูแบบชมพูหวานๆสีกรมแบบนวลๆอย่างเงี้ยลูกค้าน่ะดูดิ
ใช่ ลูกค้า Uniqlo ค่ะ แบรนด์ออกอีกแล้ว
น่ารักมาก
สีสวยด้วยอ่ะ
ไม่ได้
ตัดตะเข็บให้หน่อยดิ
คือฉันจะเธอติดให้หน่อยเดี๋ยวฉันจะสวมให้ลูกค้าดู
ตัดตะเข็บ
แม่สวยมากลูกนี้ลูกเดียวหนูให้ในพารัน 1,790 บาทค่ะลูกเดียวนะแม่หลังจากนี้หนูไม่ให้ราคานี้แล้วนะเพราะเราเซลกันไปประมาณ3
อุ้ย
วันแล้วแม่
เป็นเดทได้เลยอ่ะ ลูกค้าน่ารักมากอ่ะ
ดูดิ ดูดิน่ารัก
อุ้ยสวยอ่ะ
เธอ
เขาน่ารัก
ถามจริงกระสอบเนี่ย 1,990 ลูกค้าได้ประมาณ100 ตัวบวกลบกันไปนะคะลูกค้าน้ำหนัก45 กิโลนะคะลูกค้าจำนวนตัวประมาณ100 ตัวบวกลบลูกค้าถ้าได้มากกว่า100 ตัวนี่ก็คือถูกมากๆคุ้มกันไปอีกเนี่ยงานปงงานเปียนะคะลูกค้าคอเต่า
โอ้ใช่ทำไมมัน
สวยมากนะแม่
รับรีวิวค่ะ
GU จ้ะ ได้เลยค่ะมาไปค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
GU จ้ะ GU
นี่อยู่
ลูกค้าแขนกุดก็มีนะเขามีค้ามาให้นะเนี่ย
โอ้
น่ารักอ่ะ
แล้วจะบอกวิขอโทษนะพอดีลูกค้ารับแล้วเพิ่งจะบอกอ่ะก็คือจะมีแบรนด์
ว่าอะไร
Uniqlo GU Zara นะคะหรือว่าจะเป็น H&M
นี่แกะมาแล้วมันเรียกก็มาเลยว่ะ
Nigo มีเยอะมาก ดูดิ
ลูกค้าเปียใหญ่น่ารักมากแล้วเขาเป็นเดทคอเต่าด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ
อ่ะ น่ารักมากลูกค้าใส่แล้วก็จะเป็นแบบ
เรียกปุ๊บมาปั๊บ
สาวสาว sneaker
ลูกค้านี่ก็ออกอีกแล้วนะคะ
แรปเปอร์
อุ้ยแขนกุดสีอุ้ยน่ารักอะ
สวยมาก
กั๊กมันเป็นแบบกั๊กอะ
ขัดผิวมากเลยลูกค้า
เนี่ยลูกค้าเห็นลายอย่างเงี้ยดูไม่ออกเนาะใกล้ๆเนี่ยนางเป็นแบบว่าเป็นเปียนะคะลูกค้า น่ารักด้วย
ใช่เป็นเปียถ้าลูกค้าไปปั่นฟูนะ
คริสต์มาสเด็กน้ำหนัก 45
จริง
สวย
กิโลนะลูกค้า
เปียน่ารักมากเปียเล็กๆอะลูกค้าคือสวยอะ
น้ำหนัก 45 ค่ะลูกค้า น้ำหนักกระสอบผ้านะคะ ถ้าน้ำหนักแม่ค้าเลยแล้วค่ะ 45 กิโล
BJ มีไหมครับ BJ งานอะไรครับลูกค้า
PJ PJ PJ
พีเจโพลาฟีด
B B B
หมด
B B B Bird
บีเบิร์ดไม่มีพี่ มีแต่พี
ลูกค้า ความเปียเขาอะ คือสวยอะลอนสวยมากอะอันนี้ยองอุ้ยแล้วดูดิข้างๆเขามีกระดุมมีความเป็นลูกเล่นนะ
ลูกค้าเนี่ยถ้าเอาไปตีฟูเนี่ย ก็จะสวยกว่านี้อีกแม่
น่ารักมากอะยอง
เนี่ยน้องมาในกระสอบก็อาจจะเป็นแบบนี้ไปหน่อย
ลูกค้า จิวแบรนด์ออกอีกแล้วค่ะ
ดู
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ดูนะป้าย
ใช่แบรนด์เวิร์นฉ่ำไม่ต้องห่วงเลย
จิวค่ะ
น่ารัก
ลูกใหม่หนูมีนะแม่
คอเต่าอุ้ย
พารา 1990 อ่ะหมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้ว จะหมดแล้ว โคเอ็นจะใช้คำว่าจะหมด
คิดว่ามีลูกเดียวตกใจ ลูกค้าจะหมดแล้วนะ หนูให้พารา1990สำหรับลูกใหม่
คือราคามันน่ารักอยู่แล้วอะ
อุ้ย เข้ากับกางเกงยีนพอดีเลยสีนี้น่ารักมากอะ
ดูดิ สีชมพู อันนี้เป็นแบบงานเปียแม่ งานเปีย
ลูกค้าแบรนด์ออกอีกแล้วค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ดูนะ
แบบโซโซค่ะลูกค้าจ๋า
Uniqlo ค่ะอุ้ย
ลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อย แต่ลูกใหม่ยังมี
อุ้ยอันนี้เขาเป็นแขนกุดอุ้ยน่ารักอะใส่กระโปรงเข้าเลย
นี่ลูกค้าจ๋าแบรนด์เยอะนะไม่ต้องห่วงเลย
แล้วเปียเขาสวยมากเปียเล็กๆกันลูกค้า
ดูดิ สีม่วง มันม่วง เป็นม่วงแบบพาสเทลนะแม่ แบบงานของญี่ปุ่นน่ะ นางจะมาม่วงแบบเขาเรียกอะไรม่วงเผือก ประมาณม่วงเผือก สวยมากพาราน่ารักเลยแล้วดูแม่ดู
ต้อง
โอซูอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
บอกพี่หยงบอกว่าเดี๋ยวเปิ้ลโทรกลับค่ะ
ดูดิ
บอกเดี๋ยวเปิ้ลโทรกลับ
ดูเปียลูกค้า ดูใกล้ๆ ให้ดูเลยว่างานสวยมาก
อุ้ยเดทออกเยอะอยู่นะอุ้ยน่ารักอ่ะ
นางไม่เธอมันไม่ใช่เดทแต่เราตัวสั้น
ที่รีวิวอยู่งานอะไรคะ
อ๋อ ขอโทษนะคะที่หนูตัวเตี้ย
ตัวนี้ใช่ไหมคะลูกค้า ตัวนี้รหัส LHK ค่ะ เป็นไหมพรมสวมหัวนะคะ
แม่จะหมดแล้วนะ
ใช่แล้วคือเราขายมากกว่า 200 ลูกไหม
จะหมดแล้วนะ จริง 300กว่าลูกแล้วลูก
เราขายไปประมาณ300 กว่าลูกแล้วค่ะลูกค้า ต้องบอกว่าขายดีมากเพราะว่าประมาณแค่ไม่ถึงอาทิตย์2อาทิตย์มั้งเราขายประมาณ200-300 ลูกแม่
เฮ้ย เหมือนตัวอะไรที่หนูถือเลยอะ
ขายดีมากเดี๋ยวรอดูรีวิวเลยช่ำ
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ลูกค้า
วันนั้นหนูก็เจอตัวแบบ
ใช่ใช่
สวยมาก
ลูกค้ามัดเอวอ่ะแล้วถ้าเราอยากโชว์เอวหน่อยใช่ปะเราก็ดึ
ก็ดึงขึ้น
งเชือกขึ้นมา
รูดขึ้นมา
เป็นเอวจ้ำอ่ะลูกค้า
สวยป่ะ
แอบ
ไหม
สวยโซ
เซ็กซี่บาร์
ไหมพรมชายเปิดไหมคะวันนี้
แม่อยากดูเหรอ
แม่ เมื่อวานน่ะหนูแบบ
เชื่อไหม
รออยู่
โอ๊ย
นี่
แม่
16,000
เอาดิ
ตัวละ16,000เอาไป
โห
อ่ะแม่ดูเนี่ยแต่หนูต้องบอกว่านางเป็นหนูต้องพูดว่ามือสองนะเพราะว่านางมาอยู่ในกระสอบมือสองนะคะแต่ป้ายห้อยนะแม่
แม่เอาไป
ป้ายนะ
ลูกค้าตัวนี้น่ารักมากอ่ะ
เราติดราคาไว้ 16,000แม่
16,000 เป็นงาน
ผ้านุ่ม
เจ้า
ป้ายแบบจึ้งๆนี่ลูกค้า
มากผ้าไม่มีคันเลยอ่ะ
แบนปะ
ถามหน่อย เอาไปหารดูคูณดูบวกลบกันดู
อันนี้
คอ
แม่
จียูค่ะกักจียู
เต่าตะมุตะมีน่ารัก
สี่อยู่อุ้ยกุ๊ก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 
กักน่ารักมากกักจียูน่า
แบรนด์ออก
นี่
รักมากอันนี้แก๊ปค่ะแก๊ป
เยอะมากเลยอะ
ลูกค้าจ๋าเห็นไหมงานน่ารัก detail คือสวยมาก
ลูกค้าแบรนด์ออกอีกแล้วค่ะแก๊ปค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเปียลอนถักคือมีหมด และถามจริงในราคาเนี่ยลูกค้า 1,990 ลูกค้าหนูกล้าพูดไปลองซื้องานเปียมือหนึ่งดูก็รู้แล้วว่ามันแพงมาก นี่คือมือสองลูกค้าต้นทุนแบบถูกๆอะเนาะ
สีชมพู
ต่ำๆไปทำราคาทำกำไรกัน
หวานแหวว
น่ารักมาก
ลูกค้าใครอยากได้เดทไหมพรมป้ายวิวหนูก็มีนะอันนี้เอิร์ธ
อุ้ยแต่ดูยากเนี่ยพี่เห็นว่ามันเป็นลอนปะ
อุ้ย
ดูยาก
ไม่ค่อย
ลูกค้า
ใช่ไหม
ดูยากดูยากต้องเข้ามา
เออใช่ลูกค้าเนี่ย
ใกล้ๆ
ถึงจะเห็นว่ามันเป็นลอน
ม
ใช่
นางเป็น
ีเฟอร์
แต่
เปีย
เทียมกับฟีดไหมคะ
มันสวยจริงนะเปียสวยมากรอนสวยมากอะแม่
อะไรนะพี่
มีเฟอร์เทียมกับฟีดไหมคะ
อันนี้ ป้ายเอิร์ธอีกแล้วค่ะ
หมด
แม่หนูจะบอกว่าตอนเนี้ย
ไม่หมด
งานหนูนะ งานจีนห้ามถามเลยไม่มี แล้วก็ตอนเนี้ยที่มีคืองานนี้เลย LHK นะคะ ลูกค้า
เสื้อหนาวแทบจะไม่เหลือแล้วอะจีนอะ
ใช่ เนี่ยมีแค่บางรายการเลยตอนนี้เกือบหมดทุกกระสอบเลยลูกค้า
อุ้ย สวยมากเลยอะลูกค้าตัวเนี้ย
อะไรที่เราขึ้นเอามาขึ้นไลฟ์อ่ะ แม่เห็นราคาแบบโดนใจอ่ะ
มี
รีบ F เลย เพราะว่าหนูอ่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันหมดแล้ว
ใช่มีไม่เยอะค่ะลูกค้ามีไม่เยอะเลยนะ
ญี่ปุ่นไม่มีแล้วนะ ญี่ปุ่นจะรอ
ขาสั้นสเวตเตอร์มีไหมคะ
ขาสั้นสเวตเตอร์
อะไรนะคะ
ขาสั้นสเวตเตอร์
เมขาสั้นสเวตเตอร์ 2,900 ใบอินซีเหลืองป้ายแดงหมด
หมดเหลือแต่อินซีเหลือแต่อินซีเหลือง
<laughs> มีหมายถึงมีขายแต่ตอนนี้หมด
หมด
อินซีเหลืองไม่
อ่ะเหลือป้ายเดียว 2,990
เหลือป้ายอินซีเหลืองราคา 2,990 นะครับลูกค้า
อุ้ยลูกค้าตัวนี้เขาออกแบบมาดีมากเลย
โพซ่า
อุ๊ย
อุ้ยสวยอ่ะ
พี่สาวหวานเจี๊ยบ
หวานป่ะ พี่สาวจ๋าหวานเจี๊ยบใครเอาพิมพ์ LHK ทางแอดมินนะคะ
เพิร์ส หวานเจี๊ยบพี่สาว มีลูกใหม่นะแม่ 1,990
อุ้ยสวยอ่ะอยากใส่เองเลยอ่ะ
อ่ะดูดิ วีน่ารักมาก เหมาะกับแดดประเทศไทยสุดๆ
โหอาทิตย์หน้ามันจะหนาวมากเลยนะ
เฮ้ยมันเป็นแบบเนี้ยเธอ
ลูกค้าใครตัวเตี้ยแบบหนูนะใส่เป็นเดรสคือสวยเหมือนกันนะหนู
อะไรวะ คลิปอะไรกันวะ
อ่ะดูดิ
ว่า เราดีไซน์ได้เลยอ่ะ
เคยปะ
อุ้ยปาดไหล่น่ารักมาก
เยอะ
ปลาไหลปัจจัย
มีความมิดชิดนะแต่ก็อยากโชว์
ปลาไหลปัจจัย เออเนี่ยลูกค้าสวยเลย
แปลว่าอะไรวะ
มีความมิดชิดแต่อยากโชว์ เหมือนอารมณ์ feel พลังบวกเชิงลบอะ
ลูกค้า GU ค่ะออกอีกแล้วเดี๋ยวหนูเอาไปให้ดูนะ
แม่แบรนด์เยอะจริงอะดูเลย
อีก
นี่ค่ะแล้วดู แล้วเปลี่ยนเล็กๆเขาอ่ะ
อีก
หวานมากหวานมาก
เขาตั้ง ใจทำมากเลยอะลูกค้าสวยมาก
อี ก
สีหวานมาก
อีก ดูดิแม่สีแบบม่วงพาสเทล
ขนาดตัวที่ไม่ใช่แบรนด์นะลูกค้าดูดิ
สวย
เปียเล็กๆๆๆคือสวยมากเลยอ่ะ
ให้เก็บบอกนะไม่อยากโทรให้เก็บบอกนะ
เอาสีม่วงมาหน่อย
แขวนลูกแขวนลูก
ลูกค้าถามว่าเปิดคริสต์มาสไปยังคะ
เมื่อกี้เปิด
แม่
เปิดไปแล้วค่ะ
ไปแล้วเอาไหม
แม่เอาไหมช่วยหน่อย
แม่ถ้าแม่เอาต่อหนูเปิดต่อให้ถ้าแม่ ไม่เอาหนูก็ไม่เปิดแล้ว
เมื่อกี้หนูเปิดไปแล้วนะคะ
ไปเปิดงานอื่นไป
ลูกค้าเป็นตัวไหมพรมคริสต์มาสนะคะ ป้ายแดงให้ในพารา3490นะคะ ลูกค้าจากปกติหนูขาย3990นะจ๊ะ ลงไลฟ์หนูขายปกตินะแม่
มีความชายมากเลยอะความชายลูกไม้
นี่หูยถามจริง
อุ้ยน่ารักอะ
ถามจริงเถอะนะ
อุ้ยน่ารักว่ะ
ถามจริงเถอะนะ จะบอกว่า ดอกไม้มาแล้วทั้งทุ่งอ่ะเนี่ยลูกค้าสวยมากแขนสองข้างเลยนะ น่ารักมาก แบบ detail อ่ะ ลูกค้า detail น้องเป็นแขนแบบตุ๊กตาจำข้อมืออ่ะ สวยมาก เห็นไหม
จับมือแล้วตรงจำเขาเป็นเปียด้วยนะลูกค้า
น่ารักเลย
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ใครเอฟไปหนูขอพิกัดหน่อยนะ
ลูกค้าลูกใหม่มี ใครอยากได้
เอโซ
บอก เอซู ดูดิ ลูกค้าน่ารัก
เอย่า
นุ่มนิ่ม
อะไรวะมีหลายเอจังวะ
เอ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 
เอเยเยเย
วี
เฮ้ยอย่ายาวพี่เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ฉันรอเดียวมัน
<laughs> ไม่เอาเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์
ก็หลบอยู่นะลิขสิทธิ์อะมันจะไปโดนได้ไงร้องเพี้ยนอะ
เฮ้
อะไรวะเนี่ย
อุ้ยลูกค้าแหวกหน้านิดนึงเพื่อโชว์
สวยงามมาก นี่
อุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้โห
ยูนี้
มากับตารางด้วยจ้ะแม่ ใส่แล้วก็แบบ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เอามาฮอตมา โอ้โหฮอต
ลูกค้า Uniqlo ออกอีกแล้วค่ะเดี๋ยวหนูให้ดูงานเปียของเขานะ คือน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ
หลังกล้องเหนื่อยแล้วอะ โอมฮอต ลูกค้าสวยมาก
เหนื่อยตั้งแต่ถ่ายคลิป
สีขาวเนี่ยหนูบอกให้ ใส่กับสีอะไรก็สวยยิ่งใส่กับกางเกงสีแบบกลมๆสวยมาก
ลูกค้าจิวออกอีกแล้วอ่ะ อุ้ยทำไมแบรนด์ออกเยอะมากเลยอ่ะนี่เดี๋ยวหนู
แบรนด์เยอะมากเห็นไหม
ลูกค้าส่ง
เอาป้ายให้ดูค่ะ
หนูบอกแล้ว
มาเพียบเลย
ป้าย
แม่
GU ค่ะ
รีวิวส่งเพียบ
จะบอกนะ ไม่ใช่ว่า1,900ของหนูเป็นขี้หมูขี้หมานะหนูบอกให้ GU Uniqlo ออกเรียบ
หวานมากลูกค้า
ไม่ดู
เนี่ยลูกค้าถ้าตัวแบบหนูอ่ะหนูใส่เป็นเดทคือแบบ
ดู
น่ารักอ่ะ
หนูตัวสั้นเหรอลูกขนาดใส่รองเท้าแล้วนะลูก
ใช่
แต่รองเท้ายังเดินตกติกอ่ะ
เนี่ย
แม่อันนี้น่ารัก
รองเท้าเราก็พอๆกัน
เขาแต่
มินิมอลเลย
นั่นแหละ
แต่ว่าเขา
ลูกค้ามินิมอลเลย เห็นปะเปียสวยมาก
เนี่ยดูดิทุกตัวที่หนูเอาขึ้นมาให้ดูอ่ะ เป็นเดท
เป็นเดทหมดเลย
เด็กร้านเราตัวเท่าเดทกันหมดเลยอ่ะ
กระโปรงได้เลยอ่ะ หนูก็ใส่ไปคาเฟ่ได้เลยอ่ะตัวเดียวจบ
สวย
ลูกค้าต้องแจ้งกันนะว่าเป็นไหมพรมสวมหัวนะลูกค้าไม่ใช่เดท
นี่ลูกค้า สวยมาก เอองงจริง
จียู
ลูกค้ากัด
ตี้โย
น่ารักอ่ะ
อุ้ยแพงนะเนี่ยอย่างเงี้ย
ใช่สิ
อุ้ยถ้าของไอ้นี่
ตี้โย
เป็นพันเลยนะลูกค้าอุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยเข้ากับกระโปรงเลยจบ
สวยจริง อ่า
อันนี้ค่ะสีน้ำตาลลาย
หนูก็มากับซียูอีกแล้ว แม่ดูดิมันต้องแบบ crop น่ารักใส่กระโปรงยีนอุ้ยสวยเลย อ่ะแม่ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรหัส LHK นะคะ ลูกค้างานญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นนะจ๊ะ ตัวนี้พาราอยู่ที่ 1990 รีวิวไปแล้วเรียบร้อยเนาะแม่ 1990 นะคะ หนูมีลูกใหม่นะแม่ แต่มีไม่เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าหนูเซลไปเยอะมากๆ อ่ะแม่ ใครอยากได้รีบเก็บรีบตามเห็นป้าสีนี้น่ารักมากอ่ะลูกค้าดูดิ เนี่ยในโทนของญี่ปุ่นนะแม่ ใส่ทำงานราชการอ่ะ นางจะเป็นสีเรียบร้อยเนาะลูกค้าสีผู้ใหญ่นะคะ สีม่วงเผือก สีครีมอย่างเงี้ยลูกค้าลอนเล็กลอนใหญ่หนูมีหมด นี่ค่ะอุ้ยนี้สวยมาก
เฮ้ย
ดูดิลูกค้า สีน้ำตาลค่ะ ก็นี่ สีน้ำตาลอ่อนๆอุ้ยดูดิ
สีกะปิปะ
สวยอะลูกค้า detail นางก็จะแบบเป็นประมาณนี้ เราให้ดูเห็นป้าลูกค้า งานญี่ปุ่นอะเขาจะคุมโทนแบบมินิมอลเลยอะเนี่ย ฟ้าก็จะเป็นฟ้าแบบนี้ฟ้าพาสเทลนะคะ ลูกค้า อุ้ยน่ารักมาก ดูดิ พี่สาวถามจริง
ต้องไอ้นี่แล้วแหละแม่ ต้อง F แล้วแหละ
พี่สาว
เท่าไหร่คะ
อย่าเพิ่งเก็บนะตัวนี้กองไว้ก่อน
ตัวนี้พารา 1,990 บาทค่ะ ลูกค้ายกกระสอบนะคะ ยกกระสอบ 45 กิโลแม่จำนวนตัวหนูเคยเปิดได้ประมาณ 100 ตัวนะคะ ลูกค้า 100 ตัวเนี่ยบวกลบนะแม่ น้ำหนักลูกค้าได้แน่นอนนะคะ น้ำหนักได้แน่นอน 45 กิโลลูกค้า แต่ว่าถ้าจำนวนตัวน้องอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะ ลูกค้าน้องอาจจะแตกต่างกันบ้างเล็กน้อย แต่น้ำหนักลูกค้าได้ครบแน่นอนจ้าหมดยังจ้า
ยังจ้า
ยังจ้า
ลูกค้าบ้านดำบ้านฟ้ารับรีวิวไปแล้วนะครับลูกค้าถ้าลูกค้าสนใจลูกใหม่
1990 ค่ะ ลูกใหม่นะแม่
1990
งานสวย
แค่เฉพาะในไลน์นะลูกค้า
ใช่ อ่ะ เนี่ยลอนเล็กลอนใหญ่เปียถักเอยได Uniqlo GU Zara สวยมาก อ่ะ แม่อุ้ยตัวนี้หนูชอบอ่ะ น่ารัก ดูดิ วันเว
สีสวยมากอ่ะ
ดูดิ ลูกค้า สวยมากนะ มือสองแต่ไม่ขี้หมูขี้หมาเด้นี่ แม่โปโล
ผ้าไม่เห็นเลยนะลูกค้าผ้าใหม่มากอ่ะ
นี่ จริงญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีกลิ่นหอมๆของเขาหนูก็ไม่รู้ว่ามันคือกลิ่นอะไรเหมือนกัน เนี่ยแม่ สวยมาก
เขามีความน่ารักอ่ะ
ฝากไว้เนาะอีกหนึ่งป้ายนะคะ ลูกค้าตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวน้อง LHK นะคะ ลูกค้า LHK ป้ายญี่ปุ่นวิวค่ะ ลูกค้าแคปไว้ก่อนได้เลยนะแม่ อยากดูอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ ต่อไปเราจะเปิดอะไร
ลูกค้าทักหลังบ้านหาแอดมินได้เลยนะครับบ้านเขียวหน้าโปรไฟล์มีไบโออยู่นะครับ
ต่อไป ใช่ค่ะลูกค้าหน้า bio ค่ะ หน้า bio เนาะลูกค้าดูจากช่องทางได้เลยนะคะ คลิกหน้าโปรไฟล์ของหนูนะคะ ก็จะมี bio link นะคะ ลูกค้าเลือกช่องทางเดินทางมาได้ที่บ้านท้องฟ้าได้เลยค่ะ ลูกค้านะคะ อยากดูสินค้าอะไรเพิ่มเติมแจ้งกันได้ แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยเนาะสำหรับตัว Open ของเราเนาะ Open นะคะ
ใช่
บ้านต้นไม้ เราจะมีการแจ้งเตือนอัปเดตกิจกรรมต่างๆนะคะ ลูกค้าอยู่ในนั้นเนาะจะได้ไม่พลาดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่รอไหมพรมสวมหัวนะคะ หรือว่าคาร์ดิแกนหนาบางอะไรก็แล้วแต่เอ่ยใด เราจะมาประมาณวันที่ 10 อยู่ในกลุ่มลูกค้าได้รับข้อความในการแจ้งเตือนก่อนแน่นอน เพราะตอนนี้บางทีบ้านฟ้านางจะไม่ค่อยขึ้น ต่อไปรายการก็คือ